ตอนนี้เราก็ มาเที่ยว มาออนซานนะฮะ ลงรถผิดครับพี่น้อง ก็ต้องเดินขึ้นเขานะฮะ บรรยากาศนะครับผม <laughs> ไป เดินต่อไปนะฮะ อุ้ย มีงัวด้วย มาเที่ยวไกลหน่อยนะครับวันนี้ ว้าว งัวพันธุ์อะไรแป๊บซี่ มีงัวด้วยฮะ เราบีบแกอะไรไป อู้ ตัวใหญ่ๆเลย มา งัวนะ ป้าดอยู่ฮ่องกงก็มีงัวด้วยพี่น้อง งัวพันธุ์อะไรไม่รู้ ป่ะ มากับหลานเด้อ พุ่น ขึ้นเขานะฮะ เอาละ ยาวไปสิคะ นั่งแท็กซี่มาก็ บอกที่ลงผิดนะฮะ ก็เลยต้องได้เดิน โอ้โห อากาศเหมือนบ้านเราเลยนะครับผม ภูเขานะฮะ วันนี้ก็มาเที่ยวไกลหน่อย เหนือเต็มหน้าเลย เก็บยอดกระทิงเก็บตำห้องบ่ เก็บเอาแม่พ่อได้หยุมอยู่เด้ น้ำมันพายออกเลยบุดะ ย้ำงามเก็บเอา ใกล้ถึงยัง <laughs> ครั้งแรกที่มาฮะ สงบดี นะฮะมีป่าไม้ อยู่ตีนภูเขาเลยฮะ แดดก็แรง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเย็นแล้วล่ะฮะ น้ำมัน คนนำทางนำหน้า น้องกิริต <laughs> เดินไม่ออกแล้ว <laughs> ไปไป กอ ไกลเติบอยู่เด้ โอเคครับผม บ๊ายบาย